ก็ผมก็ทานชาเกากี้มาได้1เดือนแล้วนะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นเด็กติดเกมครับ แม่ก็เลยคิดว่าอยากให้บำรุงสายตา ผมชอบไปบ่นกับแม่ครับว่าสายตานี่พร่ามัวปวดตาง่าย ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่ามันจะช่วยนะ ผมก็เลยลองชงดู มันก็จะออกรสชาติแบบเปรี้ยวๆอมหวาน บางทีผมก็ไปใส่มะนาวน้ำผึ้งครับ มันก็ทานง่าย ก็เมื่อก่อนเลยนะผมอะไม่ทานพวกสมุนไพรเลยนะ แล้วก็ไม่เชื่อด้วย แล้วผมดันมีปัญหาเรื่องสายตา แม่ก็เลยให้ลองทานตัวนี้ครับ ก็ตอนนี้นะผมมาเล่นเกมอะไรก็ปกติครับ แต่ว่าที่แปลกไปคือผมไม่ปวดตาง่ายเหมือนแต่ก่อน แล้วก็สายตาผมมันรู้สึกว่ามองชัดขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ หรือพวกสีต่างๆ ก็เห็นชัดเจนขึ้น ทีเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าอยากแนะนำบอกต่อครับว่ามันช่วยจริงๆสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่มีลูกชายที่ทำงานหน้าคอมหรือทำงานออฟฟิศนะครับ ซื้อตัวนี้เขาทานครับ แล้วจะติดใจเหมือนผมครับ คุณแม่ผมเองก็ภูมิใจมากที่ผมชอบตัวนี้ แล้วก็ช่วยบอกต่อแทนคุณแม่ครับ เพราะคุณแม่เองก็อยากให้ผมสายตาดีขึ้น เพราะว่าผมทำงานหน้าคอมเนาะ แล้วก็ชอบเล่นเกมมาก พวกซีรีส์ทีวีผมก็ดูประจำครับ ก็เรื่องสายตาเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เป็นหน้าต่างของหัวใจ ก็อยากให้ทุกคนเปิดใจซื้อให้คนใกล้ตัวดูนะครับ แบ่งปันครอบครัวหรือคุณลูกๆ หรือพ่อแม่ดูนะครับ ผมว่ามันช่วยมากครับเรื่องสายตา